สวัสดีชาว SLAMDUNK ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับปื้มเป๊กเกมโมบายกันอีกเช่น
สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ได้ยินไหมครับผม สวัสดีนะฮะ ได้ยินไหมครับ <laughs> เฮ้ย โคตรปั่น เอยโยสวัสดีทุกคนครับ โอเค ขอบคุณครับ เออพี่คนนี้นี่ชื่ออะไรนะในเกมเออจานอะไรสักอย่าง เอฟ อี พี ใช่ไหม โอเค ซึ่งเดี๋ยวรอให้คนเข้ามาก่อนนะ ผมจะประกาศอะไรนิดหน่อยนะครับ <coughs> ผมมีเรื่องที่จะประกาศทุกคนนะครับผม ใช่ครับ พี่ลบเพื่อนในเกมไปค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยแอดใหม่ แอดใหม่วันละเออนั่นแหละ ดีครับจานพี่ครับ เอ ไอ เอส Esport คืออะไรครับ มันเป็นการแข่งขันไง การแข่งขันปะ เออ โคตรเสียดายเลย เอ เอส อะ ทัวร์นาเมนต์ของ SLAM DUNK อะ คือหัวหน้าทีมพี่เว้ย คิดว่าเขาเลื่อนแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าเลื่อน แต่สักพักหนึ่งเขากลับไม่เลื่อนเว้ย แล้วหัวหน้าทีมพี่ก็แบบไม่ได้ติดตามแล้วพอเห็นบอกว่ามันเลื่อนก็คืออดแข่งไปเลยจ้า อัดเลยครับ น้อย แข่ง tournament ของผมนะฮะ ซึ่งเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเราจะเอ่อบันทึก บันทึกเขาเรียกว่าอะไรวะ บันทึกเกมของทุกคนไว้นะครับ แล้วเอามาลงใน ช่องนี้ เออ เป็น tournament แบบว่า tournament สองสองไปหาทีมมานะครับ อืม แล้วก็ใครที่ชนะนะฮะ ก็มาเจอกับผมนะครับ เออ มาเจอกับผม แล้วก็ถ้าชนะทีมผมได้นะ สองสอง ก็อาจจะมีรางวัลให้เพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่คิดรายละเอียดเลย ทำยังไงไม่ให้ทีมโง่ครับ ผมเจอบ่อย ชิบหาย คำถามนี้ค่อน ไหมครับ ไม่ดีเท่าไหร่ โทษครับโอ้ยชิวๆโออิชิเหรอ เออ พี่จะตอบนายเว้ย แต่พี่อะตอบไม่ทันเว้ย มาแล้วครับ พอดีเล่น อาร์ วี เสร็จเอาเล่น อาร์ วี ด้วยเหรอ S เล่นกับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมยังไม่เล่นนะ เออ ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาประกาศให้ทุกคนรู้เว้ย ว่าผมจะจัด tournament เออ ก่อนอื่นนะครับ ในที่นี้นะ ใครยังไม่กดติดตามแฟนเพจผมบ้างครับไหน ขอเสียงหน่อยครับ PLUEMSTEAK ฮะ PLUEMSTEAK เกมโมบาย ใช้ทำไง ใช่ทำไงไม่ให้เจอทีมโง่ ไม่เอาเอาชิบหายแล้วแหลกอะดิ เน็ตพี่กระจอกอะดิ ขอโทษทีนะวันนี้เน็ตพี่กระจอก ผมติดตามตรงไหน Facebook นะครับ ไปกด Facebook นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า PLUEMSTEAK เกมโมบายนะครับ ที่เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ YouTube เลยนะฮะ เออ สัญลักษณ์ YouTube ของผมเนี่ย เล่นยังไงอะ tournament ก็คือ ให้หาคู่มา สองสอง นะครับ ให้หาเพื่อนร่วมทีม สอง คน ก็คือรวมตัวเราเองแล้วด้วยนะครับ คือ สอง วี สอง นะครับผม เดี๋ยวผมไม่เข้าร่วมนะครับ อ้าวทำไมอะ โอเคครับ ไปกดติดตามก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในนั้น เออ พี่อยู่เซิร์ฟอะไรครับ เออ อยู่เซิร์ฟ สิบสี่ เอเชีย เล่นด้วยกันได้นะฮะ มาครับ ไปติดตามตามเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ แฟนเพจ Facebook ของ ก็ไปกดติดตามเลยนะครับ เพราะว่าจะมีประกาศ tournament ของ Steak Mobile นะครับ เออ Steak Slam Dunk นี่แหละ ก็ เออ กำลังคิดอยู่ว่าจะมีค่าสมัครแล้วก็เป็นค่ารางวัลชนะเลิศดีไหมหรือว่าจะเป็นการแข่งเล่นอันนี้ก็คิดอยู่นะฮะ เออ คิดอยู่จริงๆ ประมาณสิบบาท จะได้แบบดีใจกัน เทสึยะโหดไหมครับอัพเต็มโหดครับรับรองตัวนี้เข้าร่วม tournament ยังไงครับ อย่างแรกนะครับไปกดติดตาม Facebook Fanpage ปื้มสเต็กก่อนนะฮะโอเคนะครับแล้วผมจะประกาศ ในนั้นนะครับเมื่อผมคิดออกว่าผมจะทำวิธีอะไรดี โอเคนะแล้วถ้าชนะจะได้อะไรได้ตังค์ครับได้เงินรางวัลนะฮะ ก็เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าให้เงินรางวัลหรือจะให้เป็นของขวัญดีนะฮะนี่คิดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามพี่คนหนึ่งก่อน เออ แต่ว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่า เราจะจัดแบบ เออ ค่าเล่นหนึ่งบาท <laughs> เออค่าเล่นหนึ่งบาทค่าตอบแทนค่าชนะเลิศประมาณสิบบาท ทุย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวค่อยคิดนะฮะเรื่องนั้นแต่ว่าค่าสมัคร ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยแน่นอนเออไม่ถึงร้อยแน่นอนเพราะเงินรางวัลเราเออไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ เออ เออไม่เกินห้าสิบด้วยมั้งไม่เกินห้าสิบบาทต้องดูที่รางวัลชนะเลิศก่อนนะฮะ อย่างแรกนะครับใครอยากร่วมกิจกรรมก็กด เพจนะครับปื้มสเต็ก Facebook Fanpage เอ่อที่เฟซใช่ไหมครับใช่ครับปื้มสเต็กเห็นไหมฮะแฟนเพจนะฮะ โอเคผมจะบอกว่าอันนี้สำคัญมากครับทุกคน คู่แต่ละคู่ผมจะให้ความสนใจมากนะครับ ผมจะเข้าไปดูแต่ละคู่นะฮะ ขอลิงก์เฟซหน่อยครับชิบหายแล้ว พี่พี่ออกไม่ได้ดิ ค่าสมัครเก้าบาทครับไม่ถึงร้อยไม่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 นั้นไม่แพง เกินเก้าสิบเก้าบาท เออแต่นึกออกป่ะแบบสอง ให้แบบ เป็นเท่ๆเลยนะปกแบบเท่ๆเลยอ่ะทีมนี้เจอทีมนี้อ่ะ นึกออกไหมมันจะสนุกไหมวะน่าจะสนุกนะ เออ เออใครมีเพื่อนบอกเพื่อนนะฮะตอนนี้เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแต่แค่มาบอกเกริ่นๆก่อนนะฮะว่าผมจะทำดีไหม มีคนอยากเล่นไหมถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เออ แต่ละเวลาเนี่ยผมก็จะเข้าแบบเออไปดูคู่หนึ่งอย่างนี้เวลาหนึ่งก็ไปดูคู่หนึ่งเพื่อที่จะได้บันทึกเกมนั้นๆมานะครับ ชื่อแฟนเพจชื่อแฟนเพจปื้มสเต็กครับ ปื้มสเต็กเกมโมบายนะฮะเกมโมบายนะครับ มีค่าเล่นด้วยเหรอ เนี่ยผมยังคิดอยู่ว่าอาจจะมีค่าเล่น มีค่าเล่นนะฮะแต่ว่าถ้าคุณชนะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่กว่าที่ ยังไม่กี่บาทนึกออกไหม เพราะว่าผมจะไม่มีทุนไม่มีแบบว่าเออ นี่คุณ คน ทุกคนอยากเล่นไหมล่ะ เออ มีผมอยากเล่นดีครับ สวัสดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เปิดคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ ทำคลิป พรุ่งนี้แหละมั้ง ทำคลิปว่า เออ จะเปิดรับสมัคร อะไรเงี้ย ทำไมคิดไม่ออกว่ะ มาแล้วครับ สวัสดีครับ ยี่สิบบาท ค่าพอละ ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลย ผมต้องถามพี่คนหนึ่งก่อน ว่าให้คิดยังไงดีวะ ถ้ามันเป็นงี้ แล้วถ้าชนะเราจะได้เงินจากไหนครับ ได้เงินจากผมนี่แหละ ได้เงินจากผมนี่แหละ ก็คือเงินจาก เว้ย วิธีฟาร์มบัตรแดงไวๆไหม บัตรแดงเหรอ ไปเล่น เอ แอล ครับ เพื่อนๆ เล่นหมด เอ แอล เนาะ เออ ไปเล่นกับบอท ได้ได้ แล้ว แฟนพี่น่ารักไหมครับ แฟนใครวะ พี่ยังไม่เห็นเลย พี่ครับอัปเดตหน้า ตัวอะไรมาครับ โอ้ยยังไม่รู้เลยฮะเนี่ย น้องซันฟานะฮะ โอเคผม โอเคทุกคน สามสิบแปด คนรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะกำลังที่จะจัด tournament นะครับ ก็คือรายละเอียดก็พวกคุณต้องเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะฮะ PLUEMSTEAK Game Mobile นะครับเพื่อนๆ PLUEMSTEAK Game Mobile stream พี่ lag มากครับ เน็ตไม่ดี รับจากทุกคนไง เออ จะได้เห็นความคิดเห็นของทุกคนเนี่ย มันขึ้นการเชื่อมต่อการ stream ไม่เสถียรเนี่ย โคตรเซ็งเลย โอเคทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> จะทำคลิปรอรอรอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับทุกคน ผมว่าอยากตรงที่ว่าแบบเห็นเพื่อนๆมาสู้กันเว้ย แล้วก็คือเอามาลงช่องผมมาแล้วผมเป็นคนพากย์ให้เว้ย ก็มันจะมันตรงนี้แหละ เออ มันจะมันตรงนี้แหละ โคตรมัน ความสนุกของเกมมันจะมันขึ้น เออ มันจะมันขึ้น มันขึ้นป่าวะไม่รู้ มันขึ้นนะ น่าจะสนุกนะครับ มีรายละเอียดการแข่งไหมครับ ยังไม่มีครับ แต่ว่าให้น้องๆนะครับ ติดตามแฟนเพจ Facebook นะฮะ PLUEMSTEAK Game Mobile ไปกดถูกใจแฟนเพจนะบัตรนาวเลยนะครับ อยากเล่นด้วยครับ ได้ไม่มีปัญหาเลย ไปกดที่ Facebook Fanpage ด่วนๆเลย คืบหน้าเดี๋ยว พี่เล่น สาม วี สาม ใช่ไหม ทัวร์นาเมนต์เหรอ ทัวร์นาเมนต์อาจจะเป็น สอง วี สอง นะ พี่ครับผม rebound เยอะสุดของผม สิบหก ครั้งครับ โอ้เยอะนั่นน่ะ แต่พี่เล่นกับ bot อะพี่ rebound ไป ยี่สิบสี่ ครั้ง <laughs> ยี่สิบสี่อะ bot แม่งชูตไม่ลงพี่ rebound rebound กับ bot นะกับ bot เน้นนะกับ bot เพราะตอนนั้นไปเล่นเอาบัตรสีแดง สอง วี สอง ใช่ แอร์ร้อนชิบหายเลยล้างมาเนี่ยอะไรวันเนี้ยเซ็ง เริ่มเลยครับอยากดูแล้ว โอเคครับ เริ่มเลยเหรอ แม่ง lag มากเลยพี่ต้องแบบหยุด stream ก่อนอะ <laughs> ตอนนี้นะ เน็ตมันจะหมด limit แล้ว แอร์ร้อน โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ลืม ไปกดติดตามแฟน เพื่อที่จะได้ คลิปตัวเองอยู่ใน YouTube มา แบต ดูเลยเอ้ยเฮ้เฮ้ ครับ สวัสดีครับผมจะไปแล้วครับนี่ พี่ครับฟุกุดะอีกนานไหมจะเข้าครับ โอ้ค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมว่าแนะนำศักยภาพเรียวจิกับเรียวตะทีครับ เอ่อศักยภาพเรียวจิเหรอ ศักยภาพของเรียวจิเน้น ที่อะไรดีวะ steal ไหม ไหนล่ะครับยังไม่รู้ ติดมากครับ พี่ผมควรอัพเซนโดควรอัพอันไหนให้ตันก่อนวงในหรือชุด แนะนำว่าให้เป็นวงในนะครับ ไปไปไปดูได้เลยนะคลิปพี่ล่าสุดอ่ะพี่ลงไปแล้วนะไปดูไปดูไปดูเลยแสดงว่าไม่ดูคลิปล่าสุด ถูกใจเพจแล้วครับ โอเคครับ เน็ตคนไทยใจดี โอเคนะฮะสกูลังิร่างสองใช้อะไรแรกครับ ใช้นั่นแหละค่าโชคดีนะฮะ ค่าโชคดีกับกี่สามพันเพชรมั้ง เออ แต่มันเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นนะแค่นั้นละ สวัสดีครับ พี่ผมอยากเล่นเซนโด ให้เก่งอะอาเฟเอาไปอยากเอาพรสวรรค์ อ๋อไปที่รูนไหมอย่างนั้นอะ เป็นที่รูนไหมไปแบบการรบกวนอะไรอย่างเงี้ย พี่ครับเรียวตะควรอัพพรสวรรค์อันไหนก่อนดี โหเรียวตะไม่ค่อยได้เล่นมันเลยอะไม่ค่อยได้รู้เนาะ ไม่อยากพูดอะไรผิดๆด้วย เล่นด้วยได้ไหมครับอยู่ rank SLAMDUNK โห ผมอยู่ rank นี้เองพี่อย่าเล่นกับผมเลย <laughs> พี่อย่าเล่นกับผมเลยครับผมอยู่ <coughs> ผมอยู่ พี่เซนโดกับลูคาว่าตัวไหนเดียวกันนะครับ พี่ยืนยันว่าเป็นเซนโดครับ <laughs> พี่ครับกาชาเซนโดต้องโชคสองร้อยอย่างเดียว ไม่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 จำเป็นต้องถึงสองร้อย แต่มันต้องโชคดีจริงๆอ่ะถึงจะออกก่อน อันนี้พูดจากใจเลยพี่ก็ได้สองร้อยเซนโดอ่ะ ทันไหมครับ ผมไปกินหมูกระทะมาทันครับ ทันครับ เซนโดกาโหดไหมครับ โหดนะ พี่เคยเข้าไปดูเขาอยู่ แต่ตอนเนี้ยพี่จะคะแนนเท่าเขาแล้ว ตอนนี้พี่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไม่ถึงกับจะเท่าหรอก ก็ตามติดมาแล้ว คะแนนเซนโดพี่นะ เซนโดเป็น main หลักพี่เลยนะ เอาจริงอ่ะ เออเป็น main หลักพี่เลย ถ้าทุกคนยังไม่รู้ ก็คือ ตอนนี้ผมอยู่อันดับยี่สิบของประเทศไทยนะครับ เซนโดอากิระ อ่า เซนโดอากิระนะฮะ นี่เลย ส่วนกายหงิด กายหงิด พี่กายหงิด อยู่อันดับที่สาม มีเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า ส่วนผมมีเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ชนะประมาณ หกตาเจ็ดตา <laughs> ถึงเขา เออ เล่นเซนโดหกตาเจ็ดตาถึงเขานะ เอาเรื่องนะน้อง จริงเหรอ จริงเหรอครับ พี่ พี่ พี่แรงโหดเกินอะ SLAMDUNK อะ ผมไปไม่ถึง <laughs> ลิงป่านี่ควรปั้นดีไหมครับ ผมกดสุ่มมาได้ลองเล่นดูรู้สึกท่าดัง เฮ้ย ดีดิ ลิงป่าควรปั้นอยู่นะ เออ ควรปั้นอยู่ แรงมันเรียงกันยังไงครับ พี่ผมหิวข้าว กินข้าวเลย กินข้าวเลย <laughs> แรงมันเรียงกันยังไงนะ ผมขอตอบ ตอบคำถามนี้ก่อน ตอบคำถามนี้ก่อน โอเค เราไปดูกันที่ตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์อยู่นี่เลยฮะ นี่เลย เข้าชมรมดาวรุ่ง สำรองชั้นเยี่ยม ตัวเลือกชั้นดี ตัวหลักสำคัญ ซุปเปอร์สตาร์ สุดยอดไพ่ตาย ตำนานซุปตา หอแห่งราชัน แล้วก็ SLAMDUNK ครับ เออ ผมเห็นเขาเล่นล่าสุด สิบสี่ ใช่ใช่ เขาไม่ได้เล่นแล้วมั้ง เขาไปเล่นแฟรี่เทลแล้ว เซนโดผมสุ่มฟรีไม่ ทีก็ได้แล้วพี่ จริงเหรอ อิจฉาเนี่ย เฮ้ย อิจฉานะเนี่ย เฮ้ย ทำไมยูมาพูดอย่างนี้เราอิจฉายูมาก จริงจัง เป็นคนที่เก็บเพชรมานานมากอะ แล้วแบบเปิดเซนโดกว่าจะได้ต้องครบสองร้อยโชคดี อืม เออนะฮะ โอ้ ดีครับพี่ชาย ผมเล่นเรียวจิ เอ้ยเรียว เรียวจิอะไรวะ ผมสุ่มกล่องคิโยตะสองกล่อง โอ้ดีใจด้วยครับ ผมเล่นเร็ว จะ top สามของประเทศแล้วตอนนี้อยู่ top สี่เนี่ยพี่โหดเกินอ่ะสองศูนย์หกหก F อ่ะ โหดเกินพี่อ่ะ <laughs> ดีครับพี่ชาย สวัสดีครับรูเปอร์ สวัสดีนะครับ ขึ้นแรงไพ่ตายมีอะไรแจกไหมครับ สุดยอดไพ่ตายเหรอ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แจกนะสองพันเพชรอ่ะ คุณได้ไหม แสดงว่ามันอาจจะไม่ทันนะสองพันเพชรเลยหรือเปล่าวะ เออสองพันเพชร ใช่ใช่ใช่ คิโยตะผมเจ็ดร้อยเพชรออก แต่เกลือ เออ <laughs> แต่ได้เซนโดนะ พี่ตัวอื่นไม่ได้ อ้าว ดีแล้วเซนโดก็โฉด โฉดจริง อ้าพรสวรรค์อ่ะ อิจฉาพวกดวงดี มีเล่นสร้างห้องไหมครับ วันนี้ยังวันนี้พักก่อนเด้อ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เรามาเล่นกัน เจ็ดร้อยเพชร ลิงป่าไม่ออกเลย แซดเลย ใช่ไหม เออ ผมน่าจะช้าไปเลยไม่ได้ ผมมีโค้ด พี่เล่นให้ดูเป็นวิทยาทานสักตาอีกครับ <laughs> อะไรวะวิทยาทานเลยครับ ผมมีโค้ดมันจะดันแรงเลยน้องจะได้ตามพี่ทัน ผมก็ขิงเกิน <laughs> เออ พี่ขิงเกิน พี่เก่งอ่ะ พี่ขิงเกินเหรอ เราเล่นนะครับ หยอกหยอกล้อกัน ไปดูคลิปจานเจครับ มีโค้ดอยู่ ไอ้ผมกากเกินเว้ย ผมผมเล่นไม่ได้ตอนเนี้ย ผมเล่น ผมไม่สะดวกที่จะเล่นครับตอนเนี้ย เออ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ มาแจ้งข่าวสารให้ทราบว่า เราจะมีจัดแข่ง tournament นะครับสำหรับสเต็ก อ่า สอง วี สอง แล้วเอามาลงในช่องผมนะฮะ แต่ละคู่ไปเลย จัดเต็มดุเดือดมันแน่ หวังว่าทุกคนจะเต็มที่กับมัน แล้วก็จะมีคนเข้าสมัครเข้ามาเล่นนะฮะ แต่ตอนนี้ยังยังยังคิดไม่ออก เดี๋ยวมาบอกเป็นคลิปเลยแล้วกัน ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะฮะ พี่ลิงป่ามันล็อกเหรอครับผมรู้อ๋อเหรอ มันไม่ล็อกนะ จะจัดตอนไหนเหรอครับ ผมลุยด้วย โอ้พี่สองศูนย์หกหกไอ้นั่นน่ะไม่ไม่ต้องไม่ให้ลงครับ ไม่ให้สมัคร <laughs> หยอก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  พี่ครับสกุลังิผมอยู่ top เจ็ดครับ เอ่อจะจัดตอนไหนพี่ยังยังไม่รู้นะภายในอาทิตย์หน้ามันต้องคุยกับพี่ก่อนจะให้พี่เขาช่วยช่วยจัดด้วยมันคนเดียวทำไม่ไหว ผมสมัคร โอเคครับ อย่าลืมไปไปกดติดตามแฟนเพจก่อนนะฮะ ถ้าจะสมัครเนาะแฟนเพจก็ปลื้มสเต็ก อืม PLUEMSTEAK tournament World Cup สองพันยี่สิบ <laughs> ของประเทศครับชื่อครับ โอเคเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูหนังแหละ ไปดูหนังแหละ เออ เพื่อนๆก็อย่าลืมกินข้าวนะฮะ กดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ดูย้อนได้นะฮะ มีเพื่อนบอกเพื่อนเด้อ สอง วี สอง เดี๋ยวจะจัด ไปซ้อมมาให้ดี จะได้ลงช่องนี้อย่างเท่ บายครับพี่ โอเคครับ อืม เซนโดหล่อไหม หล่อหล่อหล่อ อะไรวะ โอเค เดี๋ยว พี่ไปแล้ว ขอลิงก์แฟนเพจหน่อยครับ บายครับ ภูมิมนชุดเทพ ขอลิงก์แฟนเพจหน่อยครับ พี่ออกไม่ได้อะ ใครมีลิงก์ส่งให้น้องเขาหน่อยดิ โอเคเนาะ ไปแล้ว แฟนเพจชื่อ PLUEMSTEAK เกมโมบายเด้อ